อำเภอแม่สายจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะหลังจากเกิดน้ำท่วมซ้ำหลายรอบในปีที่ผ่านมาปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ความเสียหายจากน้ำท่วมแม่สายนั้นรุนแรงและขยายเป็นวงกว้างก็คือสิ่งก่อสร้างที่รุกล้ำลำน้ำสายล่าสุดมีความคืบหน้าเรื่องความพยายามในการแก้ไขปัญหาสิ่งก่อสร้างรุกล้ำลำน้ำหลังจากคณะกรรมการชายแดนประชุมหารือร่วมกันเพื่อกำหนดความกว้างของลำน้ำซึ่งนั่นอาจจะต้องมีการรื้อสิ่งปลูกสร้างบางส่วนออกไปติดตามจากรายงานของคุณอัฟนันอับดุลเลาะห์ค่ะ
ภาพมุมสูงแสดงให้เห็นลำน้ำสายช่วงก่อนถึงตลาดสายลมจอยถูกบีบให้แคบลงจากสิ่งก่อสร้างทำให้ความกว้างของตลิ่งทั้งสองฝั่งคือฝั่งประเทศไทยและฝั่งประเทศเมียนมากว้างไม่ถึง10 เมตร อีกจุดคือตึกสายชนพลาซ่าใกล้สะพานข้ามพรมแดน จากภาพเห็นชัดว่าตัวอาคารยื่นออกไปในลำน้ำสายส่วนฝั่งตรงข้ามซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดท่าขี้เหล็กของเมียนมาเป็นตึกที่สร้างเข้ามาบีบทางน้ำเช่นกัน แผนผังแสดงพื้นที่ริมน้ำสายระบุประเภทที่ดินเห็นชัดว่าจุดที่มีการก่อสร้างสายลมพลาซ่าเป็นพื้นที่เช่าราชพัสดุอยู่ในการดูแลของกรมธนารักษ์และถัดออกไปทางใต้ของลำน้ำไปถึงหลักเขตที่2เป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ส่วนริมน้ำสายฝั่งทิศเหนือตั้งแต่หลักเขตที่1บริเวณชุมชนหัวฝายยาวลงมาก่อนถึงตลาดสายลมจอยเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์เช่นกันไม่มีเอกสารสิทธิ์และริมน้ำสายตั้งแต่ตลาดสายลมจอยทั้งหมดเป็นที่ราชพัสดุ ข้อมูลนี้ถูกนำมาเปิดเผยในการประชุมการแก้ไขปัญหาสิ่งปลูกสร้างริมน้ำสายเพื่อลดผลกระทบจากน้ำท่วมซึ่งมีเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารเป็นประธานร่วมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่2หลังจากมีข้อตกลงร่วมกันกับเมียนมาในการแก้ปัญหาสิ่งรุกล้ำลำน้ำเมื่อ 20 กันยายนที่ผ่านมา
ไม่บังคับใช้กฎหมายมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็ยาวไปทั้งแนวแล้วก็เวลาเกิดปัญหามาก็ ต้องมาแก้อีก
การรื้อสิ่งก่อสร้างรุกล้ำลำน้ำคือหนึ่งในแนวทางทั้งสองประเทศเห็นตรงกันว่าต้องทำควบคู่ไปกับการขุดลอกลำน้ำสายเพื่อลดความเสียหายของส่วนรวมข้อสรุปวันนี้ให้คณะอนุกรรมการเกี่ยวกับสิทธิการเดินเรือการใช้น้ำอย่างเป็นธรรมการบำรุงรักษาและการอนุรักษ์ทางเดินปัจจุบันของแม่น้ำสายแม่น้ำรวกหรือซับ JCR มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานกำหนดความกว้างของลำน้ำสายที่จะสามารถรองรับปริมาณน้ำในช่วงน้ำหลากได้ว่าต้องมีขนาดความกว้างเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นหากต้องการลำน้ำ30 เมตรหมายความว่าจากตรงกลางของลำน้ำลากไปฝั่งไทย15 เมตรและลากไปฝั่งเมียนมา15 เมตรดังนั้นสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในพื้นที่ของความกว้างของลำน้ำ30 เมตรทั้งฝั่งไทยและฝั่งเมียนมาต้องรื้อถอนออกทั้งหมด เมื่อได้ข้อสรุปตรงกันแล้วจะเสนอให้คณะกรรมการร่วมไทยเมียนมาเกี่ยวกับเขตแดนคงที่ช่วงแม่น้ำสายแม่น้ำรวกหรือ JCR ซึ่งมีอธิบดีกรมสนธิสัญญาเป็นประธาน เมื่อได้ข้อสรุปจะนำข้อมูลทั้งหมดหารือกับเมียนมาเพื่อกำหนดแนวทางปฏิบัติ
อันที่หนึ่งก็คือว่าความกว้างความลึกของแม่น้ำขนาดเท่าไหร่ ให้ทาง JCR เนี่ย และเดี๋ยวก็มี JCR ฝั่งพม่าด้วยนะท่านอาจจะต้องคุยกับเขาด้วย นะโดยเอาหลักวิทยาศาสตร์น้ำมากี่ลูกบาศก์เราควรเท่าไหร่เนี่ยคุยกับเขา คงไม่ใช้31 ปีอย่างเดียวแต่31ก็เป็นข้อมูลอันหนึ่งว่าเฮ้ยแต่ก่อนมันอยู่กันได้ไม่ท่วมว่าแต่ว่าไป โอเคได้แล้วอันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอันที่สองเนี่ยผมได้แล้วความกว้างความลึกแม่น้ำมันนี้ ส่วนบ้านคนเนี่ยนะครับ ก็ไม่สน ว่าฟังท่านจากรองผู้ว่าว่าไม่สนเลยคือถ้าสุดท้ายต้องกลับแล้วมันเป็นที่ดินของใคร แต่เพิกถอนก็จะเป็นก็ต้องเพิกถอน ประมาณนี้นะครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายย้ำว่าการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำลำน้ำ
มาเราต้องได้กำหนดชัดเจนว่า ทำได้ขนาดไหน
สร้างคันกั้นน้ำตลอดแนวลำน้ำสาย
ทำได้ขนาดไหนที่ผ่านมาเรา มันก็เลย
คือแนวทางที่จะเกิดขึ้นภายในปีนี้เพื่อป้องกันแม่สายจากภัยพิบัติน้ำท่วมที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นโดยย้ำว่าสิ่งก่อสร้างส่วนใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ครอบครองหรือพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์อาจได้รับผลกระทบ
จากเดิมทีเนี่ยผ่าน ถ้าทำถนนตรง แนวคลองตลิ่งไปเลย ลงลึกเข้ามาเนี่ย ผมจะให้ดูหน้างานก่อน ดูหน้างานฝั่งเราฝั่งเขาถ้าฝั่งเราเนี่ยรับได้ไหมขนาดนี้นะถ้ามันลุกล้ำน้ำจริงถึงแม้จะไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับมันก็สามารถที่จะทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมได้เราต้องเวนคืนนะ เราไปดึงหนีแบบกฎหมายก็เวนคืนได้นะหรือถ้ารัฐให้เช่าอยู่ก็มีระเบียบอยู่นะเพื่อประโยชน์ก็ต้องไม่ให้เช่ายกเว้นยกเลิกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว นะถ้ายังให้เช่าอยู่เราก็ต้องตามมาแก้ปัญหาอีกนะครับนะอันนี้ก็อยากนำเรียนด้วยนะครับว่ามันก็ต้องช่วยกันทุกๆภาคส่วนครับ
พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการขยายลำน้ำสายซึ่งอาจมีการเวนคืนที่ดินและยกเลิกสัญญาเช่าในที่ดินราชพัสดุ แนวทางการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจะมีขึ้นหลังความชัดเจนการกำหนดความกว้างของลำน้ำ อัฟนาน อับดุลลอฮ์ไทย PBS รายงาน